ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟันผองภัยด้วยใจทะนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ โดยนะครับ เนื้อเพลงนะครับแต่งโดยท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคนะครับ ในเพลงความฝันอันสูงสุดนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรานะครับคงได้เคยฟังเพลงนี้มายาวนานนะครับ วันนี้นะครับผมขอพูดถึงนะครับ บุคคลนะครับที่เรียกว่าปิดทองหลังองค์พระปฏิมาก็คือผู้นะครับ ปิดทองหลังพระนะครับ พูดง่ายๆ เราควรจะมากล่าวถึงท่านนะครับ ก็คือโค้ชนะครับทีมชบาแก้วนะครับ หญิงไทยนะครับ ซึ่งสร้างผลงานไว้มากมายนะครับ เราควรจะมาพูดคุยกันบ้างนะครับ เพราะว่าชื่อเสียงของโค้ชท่านนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ โค้ชคนนั้นคือโค้ชหนึ่งฤทัยสะทองเวียนนะครับ ตำนานนะครับ ผู้พาฟุตบอลหญิงไทยสร้างประวัติศาสตร์ในอาเซียนและระดับโลกมาอย่างแท้จริงนะครับ โดยนะครับโค้ชหนึ่งฤทัยสะทองเวียนเนี่ยท่านได้พานะครับ ทีมชาติไทยU19 ปีประเภทหญิงนะครับคว้าแชมป์อาเซียนนะครับในปี 2014 ปี 2015 นะครับพาทีมชุดใหญ่คว้าแชมป์อาเซียนนะครับกลายเป็นชาติแรกในอาเซียนที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกหญิงนะครับในปี 2015 ปี 2016 นะครับคว้าแชมป์อาเซียนกับทีมชุดใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ปี 2018 ได้แชมป์นะครับอาเซียนเพิ่มอีกหนึ่งสมัย ปี 2019 พาไทยเข้าฟุตบอลโลกหญิงรอบสุดท้ายเป็นครั้งที่2นะครับเป็นชาติแรกในอาเซียนนะ และล่าสุดนะครับปี 2025 พาทีม U19 คว้าแชมป์อาเซียนอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้มีถึง 5 แชมป์ และการได้ไปฟุตบอลโลกถึง 2 สมัยนะครับ ก็ถือว่านะครับโค้ชหนึ่งฤทัยสะทองเวียนเนี่ยเป็นโค้ชที่ผมอยากจะให้ทุกคนรู้จักท่านนะครับ เป็นบุคคลที่ทรงคุณค่า นะครับในวงการฟุตบอลไทยที่น่าชื่นชมยกย่องอย่างยิ่งนะครับ เป็นบุคคลที่ปิดทองหลังพระจริงๆครับ ทำงานมานะครับร่วม 10 ปีเศษแล้วครับในนามเฮดโค้ชทีมชาติไทย ประสบความสำเร็จทั้งแชมป์ในอาเซียน และสามารถพาทีมชาติชบาแก้วทีมหญิงของเราเนี่ย ไปฟุตบอลโลกมาแล้วถึง 2 ครั้งนะครับ เป็นเรื่องราวนะครับที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าคนไทยเรานี่เก่ง แล้วก็สามารถทำผลงานในระดับขั้นสูงได้นะครับ ที่เราควรจะมาพูดคุยให้ทราบทั่วกันนะครับ วันนี้นะครับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ได้ประกาศรายชื่อ 23 นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ชุดทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียนะครับ รอบคัดเลือกนะครับ ระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 5 กรกฎาคม ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่นะครับ 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้การคุมทัพของโค้ชฟูชิโตะ อิเคดะนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่น โดยฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับอินเดียนะครับ มองโกเลีย ติมอร์เลสเต และอิรัก ซึ่งรายการนี้นะครับจะแข่งแบบพบกันหมด เพื่อนำทีมแชมป์กลุ่มทั้งหมด 8 กลุ่ม มารวมกับอีก 4 ชาติที่ยืนรออยู่แล้วได้แก่ ออสเตรเลียเจ้าภาพนะครับ จีนแชมป์เก่า เกาหลีใต้รองแชมป์เก่า และญี่ปุ่นระดับ 3 ครั้งที่แล้วครับ เพื่อเข้าไปเล่นในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายในประเภทหญิงนะที่ประเทศออสเตรเลียสำหรับนะครับ รายชื่อ 23 นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่ประกาศมาในวันนี้มีดังนี้นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับทิชานันท์สดชื่น จากสโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย ปวลิสาหอมยามเย็นนะครับสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี ทิฟฟานี่สอนเผ่านะครับ จากสโมสรบอนบี้ IF Women นะครับ กองหลังนะครับ กาญจนาพรแสนคุณจากสโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย สุภาพรอินทรประสิทธิ์สโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี ทันชนกชื่นอารมณ์สโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี นัชชาแก้วอันตาสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี ชัชวรรณรอดทองสโมสรกรุงเทพมหานคร ปณิษฐาจิรัตนภวิบูลย์สโมสรฟุตบอลกวางสีปิงกัว กองกลางนะครับปลื้มใจสนธิสวัสดิ์สโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี ทวันรัตน์พรหมทองมีสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี ภัทรนันท์อุปชัยสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี วรัญญาแก่นกสิกรรมสโมสรฟุตบอลหญิงจังหวัดชลบุรี แพรวานุตตาปี สโมสรกรุงเทพมหานคร พิชธิดามโนวังสโมสรกรุงเทพมหานคร พลอยชมพูสมนึกสโมสรกรุงเทพมหานคร ณัฐวดีปรำนาคสโมสรเอซีนางาโนะปาเซโรเลดี้รีแอนรัชนะครับสโมสรรักบี้บโรนะครับวูแมนเกิร์ลเอฟซีกองหน้านะครับ กัญญนัทเทศบุตรสโมสร BGC บัณฑิตเอเชีย จนิสตา จินันทุยาสโมสรกรุงเทพมหานคร กาญจนทัศน์พุ่มศรีสโมสรวิทยาลัยเกษมบัณฑิต FC สวรักษ์เพ่งงามสโมสรไทจงบลูเวล จิราพรมงคลดีสโมสรกวางสีปิงกัว สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกครั้งนี้นะครับมีดังนี้นะครับ แมตช์ที่1นะครับวันที่ 26 มิถุนายน ทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับทีมติมอร์เลสเตนะครับในเวลา 19:30 น.ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี แมตช์ที่2นะครับวันที่ 29 มิถุนายน 2568 ทีมชาติไทยของเราจะลงสนามพบกับทีมชาติอิรักครับเวลา 19:30 น.ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี แมตช์ที่3นะครับวันที่ 2 กรกฎาคม 2568 ทีมชาติไทยเราจะลงสนามพบกับทีมชาติมองโกเลียนะครับเวลา 19:30 น.ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี และแมตช์ที่4นะครับวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติอินเดียในเวลา 19:30 น.ณ สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนะครับทุกคู่นะครับถ่ายทอดสดทาง Facebook ไทยวิแมนฟุตบอลนะครับและ YouTube ช้างศึกนะครับ แฟนบอลนะครับที่สนใจสามารถซื้อบัตรเข้าชมได้ที่หน้าสนามในวันแข่งขัน ราคาใบละ 100 บาทนะครับรับชมได้ 2 คู่นะครับ จะมีการแข่งขันนะครับวันละ 2 คู่นะครับ ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับที่น่าสนใจนะ ว่านะครับทีมชาติ หญิงของเรานะครับชบาแก้วเนี่ย จะมีผลงานอย่างไรนะครับเพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ไปฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งซึ่งจะเป็นครั้งที่3นะครับหลังจากที่เราเคยไปบอลโลกนะครับ ในสมัยที่โค้ชหนึ่งฤทัยคุมนะครับที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปนะครับตอนนี้ เราได้อิเคดะนะครับเฮดโค้ช อดีตนะครับเฮดโค้ชทีมชาติหญิงญี่ปุ่นนะครับมาคุมทีมเรา นะครับจะได้ผลสำเร็จนะในการไปฟุตบอลโลกครั้งต่อไป ก็ขอนะครับให้แฟนบอลไทยนะครับช่วยกันให้กำลังใจน้องๆนะครับชบาแก้วหญิงไทยชุดนี้นะครับ ผมถือว่านะเป็นอนาคตที่ดีนะครับสำหรับทีมหญิงไทยมากๆครับช่วงนี้ สำหรับช้างศึกชุดใหญ่นะครับประเภทชายหรือทีมชุดใหญ่ของเรานะครับ ก็คงต้องรอนะครับเดือนกันยายนในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยภายในของเราคือคิงคัพครั้งที่ 51 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีสงขลากาญจนบุรีนะครับขอเป็นเจ้าภาพนะครับในการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็น ทัวร์นาเมนต์ก่อนที่เราจะ ทำศึกชิงแชมป์แห่งชาติเอเชีย รอบคัดเลือกนะครับเป็นแมตช์ที่3แมตช์ที่ 4 ต่อไปแล้วซึ่งเราจะพบกับนะครับทีมชาติ ไชนีสไทเปนะครับหรือไต้หวันนะครับในลักษณะไปกลับในเดือนตุลาคมก็คือเราไปเยือนแล้วก็เปิดรังเหย้า ตรงจุดนี้นะครับก็ร่วมให้กำลังใจเพราะว่าเราจะแพ้ไม่ได้เสมอไม่ได้เลยนะครับ การแพ้ต่อเติร์กเมนิสถานมา1แมตช์ทำให้เราตกอยู่ในฐานะลำบากแล้ว ก็เราดูกันต่อไปครับว่าจะมีการ เสริมทัพอย่างไรนะ จะมีแผนการอย่างไรในการทำทีมที่จะมุ่งสู่ความสำเร็จ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายจริงเราก็อยู่ที่ฟุตบอลโลกปี 2030 นั่นแหละครับเราก็คงต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับแล้วก็ดูว่า จะทำทีมอย่างไรในลักษณะที่จะสามารถบรรลุจุดประสงค์เหล่านั้นได้นะครับ
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
ไทยต้องรักคนไทยไม่เหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร
In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่
สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโอเวอร์เมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย
เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร